ผมฝันเห็นแม่นะครับ
แม่กลัวว่าแม่จะไม่เจอลูกอีก
ใครใช้แกกลับมาเนี่ยฮะ
สุดท้ายก็โดนหลอกเอาเงินเนี่ยโดนผู้หญิงทิ้ง
ไอ้นั่น ผมจะไล่มันออกถ้าเลือกมันอยู่ผมก็จะไม่อยู่ที่นี่ เราก็จะได้หย่ากัน
เฮ้ย แม่ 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 หรือว่า ลางร้าย รับสิแม่ เฮ้ย แม่รอผมก่อนนะ ฟัง แม่ล่ะ
คุณนัท สวัสดีค่ะ คุณป้าคะคุณป้าคุณป้าคะคุณนัทกลับมาแล้วค่ะคุณป้า
แม่ เมื่อเช้า แม่ร้องไห้ทำไมครับ
ลูกรู้ได้ไงว่าแม่ร้องไห้
ผมฝันเห็นแม่นะครับ
พรุ่งนี้แม่จะผ่าตัด แม่กลัวว่าแม่จะไม่เจอลูกอีก
ไอ้นั่น ใครใช้แกกลับมาเนี่ยฮะ หมอ ไปโรงพยาบาลได้แล้ว หมอเขาให้แอดมิดอ่ะ
แม่ไม่ต้องกลัวนะครับ ผมจะไปด้วย ผมจะลางาน และไปเฝ้าแม่ที่โรงพยาบาลเองครับ ค่อยๆเดินนะครับ ฟาง ยังไงช่วงนี้ฟางก็ต้องดูแลแม่ให้ดีๆนะ แม่เพิ่งผ่าตัดมายังไงก็ต้องพักฟื้นอีกนานเลย
ค่ะคุณนัท
แม่ก็เป็นห่วงแต่ลูกนี่แหละ ถ้าแม่เป็นอะไรไป ลูกต้องลำบากแน่ๆ เพราะว่าตอนนี้พ่อของลูกเขาตัดลูกออกจากกองมรดกแล้ว
อุ๊ย นี่ แกกลับมาอยู่บ้านแล้วเหรอไอ้นัท ตาย สุดท้ายก็เอาตัวเองไม่รอด ต้องมาเกาะพ่อเกาะแม่
ไม่จริงนะคะ คุณนัทกลับมาเพราะว่าคุณนัทอยากดูแลคุณป้าต่างหากค่ะ
ฉันไม่ได้พูดกับคนใช้อย่างเธอ อย่าสอด
ฟางเป็นเด็กที่ฉันเลี้ยงมา ฉันเลี้ยงแล้วก็รักฟางเหมือนลูก ไม่ใช่คนใช้อย่างที่เธอพูด
กลับมาถึงก็สร้างเรื่องวุ่นวายเลยนะแกเนี่ย
คุณลุงค่ะ ดูคนพวกนี้สิคะ มีแต่คนเอาใจคุณป้า ไม่เห็นมีใครเอาใจคุณลุงเลยอะ แต่ว่า คุณลุงไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเมย์จะย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านนี้ มาดูแลคุณลุงเองค่ะ
ดีดีแม่มาอยู่นี่เลย ดีกว่าใครบางคนที่ทำเป็นห่วงแม่รักแม่ <laughs> แกจะมาห่วงอะไรตอนนี้วะฮะถ้าแกห่วงจริงอ่ะแกจะออกจากบ้านไปทำไม
ที่ผมต้องออกจากบ้านเพราะว่าใคร ที่แม่ต้องป่วยเป็นโรคหัวใจเพราะว่าใคร ใครที่นอกใจแม่ สุดท้ายก็โดนหลอกเอาเงินเนี่ยโดนผู้หญิงทิ้ง
ไอ้นั่น
นี่ คุณมาตบลูกฉันทำไม คุณออกไปเลยนะคุณพาหลานคุณออกไปเลย ฉันจะคุยกับลูกฉัน
คุณลุงคะรอเมย์ด้วยค่ะ
นัท นัท เจ็บไหมลูก พ่อเขาชอบคนประจบ ทำไมลูกถึงไม่เอาใจเขาบ้างล่ะลูก
ผมจะไปเอาใจเขาทำไมครับ เพราะว่าเขาไม่ใช่เหรอ ที่ทำให้แม่ต้องเป็นแบบนี้
เอาน่าลูก เรื่องมันผ่านไปแล้ว พ่อเขาสำนึกผิดเขาถึงกลับมาอยู่กับแม่ เอาอย่างนี้นะลูกนะ แม่ว่า นัดกลับไปทำงานเถอะไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอกนะ
จริงค่ะคุณนัท คุณนัทกลับไปทำงานเถอะค่ะ เดี๋ยวทางนี้ฟาร์มจะเป็นคนดูแลคุณป้าเอง
ก็ดีเหมือนกันครับ ผมหยุดงานมาหลายวันแล้ว ผมไม่อยากโดนไล่ออก แม่สัญญากับผมได้ไหมครับ ไม่ว่าจะมีอะไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แม่ต้องโทรหาผม ฟาง ช่วยดูแลแม่ดีๆด้วยนะ
ค่ะคุณนัทไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ผมลานะครับแม่
คุณนั่งก่อนค่ะ
ใจนะ
นางฟาง เดี๋ยวแกเอากระเป๋าฉันไปเก็บด้วยนะ แล้วก็ทำความสะอาดห้องนัดด้วย ฉันจะนอนที่นั่น
แล้วถ้าคุณนัทกลับมาคุณนัทจะไปนอนที่ไหนล่ะคะ
โอ๊ยมันไม่กลับมาหรอกนะ ลุกสิ
เมย์หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถ้าจะมาอยู่ที่นี่ก็ทำตัวดีๆอย่ามาทำร้ายคนของฉัน
คุณก็เข้าข้างแต่คนใช้ ไอ้ฟาร์มมันเป็นเด็กข้างถนนไม่รู้ว่านอนปลายตีน มันจะสู้เมย์ที่เป็นหลานแท้ๆของผมได้ยังไง
นางฟางนี่หลายรอบแล้วค่ะคุณลุง เมย์ว่า ไล่มันออกเลยดีไหมคะ เห็นแล้วรำคาญลูกตา
อย่านะ
พอได้แล้วคุณ ผมจะไล่มันออก คุณเลือกเอา หรือคุณจะทะเลาะกับผม ถ้าเลือกมันอยู่ผมก็จะไม่อยู่ที่นี่ เราก็จะได้หย่ากัน
เดี๋ยวฟังไปเองก็ได้ค่ะ ต่อไปนี้คุณป้าต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ ฟังลาค่ะ
ฟาง ฟาง
พ่อ พ่อไล่ฟางไปทำไม แม่ไม่มีใครดูแล จนแม่ต้องตายเพราะพ่อ
แกไม่ต้องมาพูดมากไอ้นัท เสร็จงานศพแม่กันแล้วพรุ่งนี้แกก็ไปเก็บกระดูกแล้วก็ออกไปจากบ้านฉัน
พ่อคิดว่าเงินที่พ่อมี พ่อจะรักษาไว้ได้เหรอ พ่อเคยเสียรู้ โดนผู้หญิงหลอกเงินมาเท่าไหร่แล้วล่ะ
ไอ้นัท แกมันลูกอกตัญญู
ผมก็จะอยู่กับแม่คนเดียวก็พอแล้วไหมอะ
แก
คุณลุงคะมันตั้งใจจะยั่วโมโหคุณลุงค่ะ เมย์ว่า คุณลุงขึ้นไปพักผ่อนก่อนเถอะนะคะเหนื่อยมาทั้งวันแล้วค่ะ ไปเถอะค่ะไป ไปค่ะคุณลุง ค่ะ
ไม่ต้อง ไม่ต้องพยุงฉันเดินเองได้ยังไม่แก่ขนาดนั้น
คุณลุงคะ โอ๊ย คุณลุงคุณลุงผลักไปทำไมคะ
เธอล้มลงไปเองนะเมย์ฉันไม่ได้ผลัก
ก็เพราะคุณลุงเป็นแบบนี้นี่แหละค่ะลูกเมียถึงไม่เอา ต่อไปนี้เมย์ก็ไม่เอาคุณลุงแล้วเหมือนกันเมย์จะกลับไปอยู่บ้านแล้วคืนอยู่แบบนี้คุณลุงต้องฆ่าเมย์สักวันแหละ
พ่อ พ่อ
คุณลุง คุณนัทคะพาคุณลุงไปโรงพยาบาลเถอะค่ะ
ค่อยๆเดินครับพ่อค่อยๆเดิน ผลตรวจเลือดของพ่อมาแล้วนะครับ เป็นทุกอย่างครบเลย ทั้งไขมัน ความดัน น้ำตาล ทุกอย่างสูงหมดเลยครับ
เมย์เขาก็ให้ฉันกินอาหารดีๆนะทั้งข้าวขาหมูข้าวมันไก่ผลไม้ต่างๆเนี่ยแต่ทำไมฉันยังป่วยอีกวะ
อาหารพวกนั้นไขมันสูงทั้งนั้น ผลไม้ก็น้ำตาลสูงค่ะ ต้องงดทั้งหมดนะคะ
ผมว่า ผมจะกลับมาดูแลพ่อเองครับ
ฟางก็จะลาออกจากงานค่ะ จะกลับมาช่วยดูแลเหมือนกัน
พวกแกสองคนไม่รังเกียจฉันแล้วเหรอ
พ่อครับ พ่อเป็นพ่อของผมนะครับ ตอนนี้ไม่มีใครดูแล ก็ต้องเป็นผมที่ต้องดูแลพ่อ อย่าคิดมากเลยนะครับ
แล้วงานแกล่ะนั้น
ไม่เป็นไรหรอกครับพ่อ ผมทำงานออนไลน์ก็ได้ครับ ยังไงผมก็ยังมีเงินที่จะดูแลพ่อครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ
ฟาง เธอช่วยเซ็นเป็นพยานให้หน่อย
เป็น พินัยกรรมนี่คะ
ใช่พินัยกรรมของฉัน ถ้าเกิดว่าฉันตายไปเนี่ย ฉันขอยกมรดกทั้งหมด ให้กับลูกชายของฉันเพียงคนเดียว แต่มีข้อแม้ว่า ลูกต้องให้เงินเดือนฟางตามความเหมาะสม เพราะว่าฟาง เขาเป็นผู้มีบุญคุณกับพ่อกับแม่
แต่ว่าฟางไม่ต้องการอะไรเลยนะคะ ขอแค่มีงานสุจริตทำก็พอ
ต่อไปนี้เธอก็จะได้ทำงานที่นี่ตลอดไป ไม่มีใครไล่เธออีกแล้วนะ ขอบคุณมากนะครับพ่อ
พ่อสิต้องขอบใจลูกกับฟาง มรดกของพ่อควรจะเป็นของลูก
ตอนนี้พ่อก็สบายใจแล้ว งั้นไปพักผ่อนกันนะครับพ่อ
ไปไป
แบบนี้คุณป้าสบายใจแล้วนะคะ
นี่ เธอพูดกับใครอะฟาง
คุยกับคุณป้านะคะ คุณป้าเขาคงจะรู้ว่าใครเป็นคนดี ใครเป็นคนไม่ดี วันนั้นที่คุณเมย์ตกบันได ฟางเห็นคุณป้ายืนอยู่ตรงบันไดค่ะ
เธอกำลังจะบอกว่า แม่เป็นคนผลักเมย์เหรอ
คุณเมย์เขาหวังมรดก คุณป้าคงรู้ดี ก็เลยทำให้เป็นแบบนั้นนะคะ
แม่เขาเป็นห่วงฉันขนาดนี้เลยเหรอ
คุณป้าเขาอยากให้คุณนัทดูแลคุณลุงดีๆ อยากให้กลับมาคืนดีกัน ตอนนี้คุณป้าคงสบายใจแล้ว เมื่อกี้ฟางเห็นคุณป้ายิ้ม ก่อนที่คุณป้าจะหายไป คุณป้าคงจะหมดห่วงแล้ว คงจะได้ไปขึ้นสวรรค์
ความรักของแม่ยิ่งใหญ่เสมอ ต่อให้แม่ไม่มีลมหายใจ ความห่วงใยที่มีต่อลูกก็ไม่มีวันจางหาย
โดนผู้หญิงหลอกกันไปเท่าไหร่แล้วอะ
ไอ้นั้น แกมันลูกกตัญญู
ตันโย น้ำตากำผานี่คือแบบ